สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ปปช.ตั้งคณะไต่สวนจักรทิพย์กับพวก 46 ราย ปมจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการอัจฉริยะ 260 คัน วงเงิน 900 ล้านบาท เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นายนิวัติไชย เกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการปปช.เปิดเผยว่า ในการประชุมคณะกรรมการปปช.เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ที่ประชุมได้มีมติแต่งตั้งองค์คณะไต่สวน ประกอบด้วยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติทั้งชุด ไต่สวนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา อดีตผบ.ตร.กับพวก 46 ราย กรณีความไม่โปร่งใสในโครงการจัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการอัจฉริยะ 260 คัน วงเงิน 900 ล้านบาท ระหว่างปีงบประมาณ 2560 และ 2561 โดยมีนางสาวสุภา ปิยะจิตติ กรรมการปปช.เป็นผู้รับผิดชอบสำนวนไต่สวน อย่างไรก็ตาม ขณะนี้กระบวนการเพิ่งเริ่มต้น ขั้นตอนหลังจากนี้จะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตรวจสอบว่ามีการกระทำถูกต้องตามระเบียบในการจัดซื้อหรือไม่อย่างไร และการจัดซื้อมีความจำเป็นหรือไม่ พร้อมกับจะเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ